โปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนที่นี่สถานีสามเสน ขบวนรถที่จอดภาพตรงไปเรียกเป็นขบวนรถโดยพิเศษอีสารมรรคาขบวนที่สองห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีสามเสนไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปครับ
นี้เหมือนกันเลย ผมว่าจะเลยนิดนิด รถมันยาวเลยนะ
โปรดทราบที่มารอรับเที่ยวบินของท่านที่โดยสารมากับขบวนรถธรรมดาในเส้นทางสายเหนือที่สองหนึ่งศูนย์มาจากกี่ไปทางสถานีกรุงเทพ โปรดทราบไปรอรับเที่ยวบินของท่านจากสถานีที่สองฝั่งตรงข้ามอาคารสถานีครับ